แล้วซึ่งเป็นแบบสเปรย์นะคะ สามารถที่จะฉีดได้ที่ผิวหน้าเลย แล้วก็ซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกท่านได้ฟังกัน
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือฉีดแล้วเด้งเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กระชับรูขุมขน
ค่ะ
ที่สำคัญคือขาวกระจ่างใสนะคะมีสาร GM-1 นะคะที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย เสริมสร้างคอลลาเจน ใช้ง่ายสะดวกสามารถใช้แทนน้ำแร่ระหว่างวันได้เลย เพียงแค่ฉีดตอนเช้านะคะหรือว่าระหว่างวันฉีดพ่นได้เลยนะคะ แต่งหน้าทับลงไปได้เลย
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนเย็นเกิดว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยกลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ สามารถล้างหน้าเราฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยพักผ่อนนอนได้เลย
พักผ่อนได้เลย แล้วรู้สึกยังไงสดชื่นหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ สดชื่นแล้วบอกได้เลยค่ะว่าเพียงแค่ฉีดครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าหน้าตึงขึ้นมาทันที
คือฉีดปุ๊บแล้วริ้วลงริ้วรอย
ผิวฟูค่ะใช่ค่ะ คือผิวหน้าเราจะฟูขึ้น เติมเต็มร่องลึก
อืม
ก็คือฉีด
คะอ่ะลอง
ง่าย ๆนะคะ แค่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดฝานะคะแล้วก็ให้ห่างจากใบหน้าของเราเนี่ยหนึ่งฟุตนะคะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ
อือหือ
เท่านี้ค่ะ ก็คือว่าแล้วเราก็ปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แห้งไปเอง
แล้วมันก็ซึมเข้าไปเองง่ายๆเลย
โดย ซึมเข้าไปเองก็คืออย่าไปทำอะไรกับเขาก็คือว่าสามารถฉีดพ่นลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็รอให้เขาแบบแห้งเองนะคะ
ค่ะ
ก็
อืม
สะดวกสบายนะคะ เหมาะกับยุคสมัย
ประทับใจ
ค่ะ มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เปิดไมค์นิดนึงอ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อมิ้นค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะ น้องมิ้น มีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ เอ่อ เกี่ยวกับผิวหน้า
อ่าแต่ก่อนจะเป็นสิวค่ะ แต่ว่าพอสิวหายจะมีปัญหาเรื่องรอยย่นใต้ตาค่ะ พอได้ลองสเปรย์ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าตอนที่ฉีดตอนแรกนะคะ จะมีมีความรู้สึกว่าเย็นบริเวณใบหน้าที่เราฉีด พอเย็นเสร็จหนูก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะเยิ้มหรือเปล่า เครื่องสำอางที่เราแต่งมา แต่ว่าไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอ่าสเปรย์นะคะจะซึมเข้าไปในผิวเราค่ะ แล้วก็
แห้งอย่างรวดเร็ว
แห้งอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วหนูก็เลยกล่าวว่า
อืม
เอ้ย เดี๋ยวลุกไปพิสูจน์หน่อยดีกว่า ส่องกระจก สิบห้า นาทีถัดไปหนูก็ไปส่องกระจกดู
ค่ะ
รู้สึกว่าเครื่องสำอางที่แต่งมานะคะ ติดติดดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีมิติมากขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็รอยย่นใต้ตาค่ะ รอยต่างๆอ่ะดูตื้นขึ้นมากเลยค่ะ
น้องมินก็หน้าเด็กมากนะคะ
<laughs>
ผิวดีมากอืม
แต่แต่รอยย่นใต้ตาหนูคือปัญหาหลักใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วใช่ไหม ตอนนี้คือสวยได้ดั่งใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์มาก
เอ่อรู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเอ่อเป็นคนที่เอ่อวัยวัยสี่สิบกว่านะคะจะมีพวกกระฝ้า
ค่ะ
เพราะใช่ค่ะบ้านบ้านเรานี่จะแดดแรงมากนะคะแล้วสเปรย์ตัวนี้ก็ก็รู้สึกว่าจะตอบโจทย์คนปัจจุบันนี้มากนะคะ
ฝ้ากระ
เพราะว่าอ่าพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าจะอยู่ที่ทำงานจะขึ้นรถเมล์หรือรถส่วนตัวหรืออะไรโอเคหมดเลยค่ะเราก็พ่นระหว่างวันนะคะ
ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยอืม
เห็นผลปั๊บเด้งทันทีเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
เด้งจริงๆนะคะ ดูจากหน้าของคุณโรสได้นะคะ
ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ
รูขุมขนกว้างแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการที่ผิวไม่เนียนไม่เรียบนะด้วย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 จากเนื่องจากว่าอ่าเราเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่เด็กคือผิวหน้าจะเป็นลักษณะที่มีซิ้วมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการอุดตัน
ค่ะ อืม อืม มีสิวอุดตันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอก่อนหน้านี้พี่ได้ใช้เซรั่ม
ค่ะ
and ครีม
ตัวเซรั่มแอนด์ครีมใช่ไหมคะ
นะคะ เช้าเช้าเย็นนะคะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่พอพอตัวสเปรย์ตัวนี้ออกมาคือมันมันใช่เลยคือตอบโจทย์ได้พอฉีด
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉีดปุ๊บรู้สึกสดชื่นนะคะรู้สึกว่าหน้ารู้สึกว่ากระชับเนียนขึ้น
อืม ตึงกระชับขึ้นด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะทีนี้เนี่ยเอ่อเราจะเป็นคนที่คือทำงานในการต่อวันเนี่ยเร่งเร่งเร่งรีบตั้งแต่เช้าจดเย็น
ค่ะ อืม อืม
บางครั้งนี่คือต้องอยู่ในรถตลอดเวลา
ค่ะ
บางทีพี่แต่งหน้าในรถ
อืม
ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้เลย
เพราะว่าเรามีเวลาน้อยใช่ไหมคะ
เวลาน้อย
เวลาแต่งหน้าดูแลผิวก็น้อยเพราะฉะนั้นก็คือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะประหยัดเวลาของพี่ได้
ใช่ ฉีด ฉีดปุ๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีซึมหมดพี่ก็เติมหน้าได้ซึมเร็วมากค่ะแล้วก็บางทีบางครั้งงานยังไม่จบเย็นต้องมีไปทานอาหารกับเพื่อนมี meeting ก็ไม่ต้องเลยซับหน้าปุ๊บหนึ่งฉีดอีกรอบหนึ่งแต่งหน้าเติมหน้าอยู่เลยจบ
ซึมเร็วด้วย อืม ค่ะ อืม ฉีด อยู่เลย โอ้เลิศมากนะคะประหยัดเวลาด้วย
ประหยัดเวลาสำหรับเหมาะสำหรับที่ผู้หญิงที่ทำงานเร่งรีบถูกต้อง
Working Woman สำหรับผู้หญิงทำงานแล้วก็เวลาน้อย
พกง่ายพกสะดวก
มีมีปัญหาเรื่องผิวมากนะคะก็เพราะว่าเอ่อมีทั้งปัญหาหน้าแห้ง
ค่ะ ค่ะ
หน้ามันเป็นสิว
อืม
แล้วก็แพ้ง่าย sensitive อะค่ะ
อืม ค่ะ
แพ้แม้กระทั่งน้ำน้ำน้ำถ้าเกิดว่าไปต่างจังหวัดแล้วอาบน้ำ
น้ำเปล่าเหรอคะ น้ำ อืม อ๋อค่ะ
ก็คือล้างหน้าปกติก็ก็ไปไปเที่ยวกลับมาก็คือต้องมาหาหมอ
อืมค่ะ
มาหาหมอแล้วก็คือจากหน้าสิวอะแต่ตอนนี้กลายเป็นหน้าใสได้ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ
หน้าใสแล้ว อืม
เราเราเราก็ต้องรู้จักเลือกด้วยนะคะแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดของ
ค่ะ
GM-1 นะคะสารสกัดจากมังคุดนะคะเพราะว่าจากเดิมที่ที่เราเคยหาหมอผูกปิ่นโตกับหมอ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้พอพอมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างของแอปโก้นะคะก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ค่ะ อืม
เหมือนเหมือนว่า
เลิกหาหมอแล้ว
ไอ้สิวเซียนหรือว่าสิวหิน
ค่ะ
สิวอุดตันนะคะเพราะว่าเราเราแต่งหน้าด้วยแล้วก็มันมันห่างหายไปเลย
อืม อืมค่ะ
แล้วก็สิวเซียนที่เป็นดำๆตรงจมูก หรือว่าตรงคางที่ที่เคยขึ้นประจำอะค่ะแต่เรื่องเรื่องของสิวฮอร์โมนมันมันก็ขึ้นตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีรอบเดือนก็คือจะจะมีตาม
ค่ะ ธรรมชาติอยู่แล้วอืม
ตามตามธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามันลดลดปัญหาเราลงได้เยอะ แล้วก็หลังหลังจากนั้นเราเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ที่ที่พัฒนามาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันก็คือสเปรย์ refreshing ก็คือรู้สึกว่าสมชื่ออะ
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
มันสดชื่นอะ
มันสดชื่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือฉีดปุ๊บ สดชื่นปั๊บแล้วก็ไอ้พวกเส้นริ้วรอบดวงตา หรือว่าเส้นริ้วร่องที่เรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นได้ชัดเพราะว่าเราก็
ค่ะ อ่า
สี่สิบ อัพแล้ว
พี่เปิ้ลก็สี่สิบแล้วโอ้โห
สี่สิบ อัพแล้วแล้วก็รู้รู้สึกว่าเอ้ยหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยดูตอนเนี้ยดูหน้าอ่อนหน้าอ่อนกว่าสมัยนู้น
ดูเด็กกว่า
ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยคำนี้ชอบอะ
อืม ยิ่งยิ่งแบบ
ยิ่งใช้ยิ่งชอบ
ยิ่งใช้ยิ่งชอบ
เพราะว่าได้ได้รับคำชมก็คือเราเราเรารู้สึกว่าปลื้มกับผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ฉีดปุ๊บเด้งปั๊บ
อืม ค่ะ แอบอืม อืม
รู้สึกว่ามั่นใจมั่นใจขึ้นแล้วก็อยากอยากจะเชิญชวนให้กับเอ่อสาวๆที่มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องเรื่องผิวหรือว่าเรื่องริ้วรอยต่างๆอะค่ะผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับช่วงสมัยนี้หรือว่ายุคนี้ก็คือแอปโก้เลย
มั่นใจขึ้นเยอะเลย ค่ะ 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 แอปโก้ตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับสาวซีรีส์สี่ขึ้นไป
ซีรีส์สี่คืออะไรเอ่ย ซีรีส์สี่
<laughs> คือพอเริ่มคือพอเริ่มอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราด้วยว่าผิวเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่ายเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยอันนึงคือได้ลองฉีดดูแล้วเนี่ยแล้วเอ่อปรากฏว่ามันชุ่มชื้นนะคะแล้วก็หน้ามันจะใสขึ้นแล้วก็เอ่อคงความชุ่มชื้นนานมาก
สาว สี่สิบอ่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม